สวัสดีครับการวัดโอห์มพัดลมHATARIนะครับด้วยมิเตอร์เข็มครับ พัดลมจะมีด้วยกัน4ขดนะครับของHATARIนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมHATARIนะครับผมจะวัดด้วยมิเตอร์เข็มนะครับในตอนที่แล้วผมได้วัดเป็นดิจิตอลไปแล้วนะครับอันนี้ ก็เสียบไฟนะครับอันนี้เป็นของที่ดีนะครับ จะเอาของที่ดีมาวัดให้ดูนะครับ อันนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ จะลองวัดให้ดูนะครับว่า ขดลวดแต่ละขดนะครับจะต้องวัดอย่างไรนะครับ เราจะต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับเพราะงั้นอันตรายนะครับ อาจทำให้ถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ ดึงปลั๊กออกอย่างนี้ก่อนนะครับ สายไฟ AC เข้ามานะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับกับสีชมพูนะครับสีชมพูลงไปที่สวิตช์นะครับเนี่ยสีชมพูเส้นหนึ่งนะครับส่วนไฟ AC เส้นหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับจะจ้ำเข้าไปเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่หัวนะครับ ไปที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ไปผ่านเทอร์โมฟิวส์นะครับ หลังจากผ่านเทอร์โมฟิวส์แล้วก็จ้ำออกมาเป็นสายสีเทานะครับอันนี้ชมพูนะครับเป็นสายสวิตช์นะครับสวิตช์เบอร์1คือสีดำนะครับ สายที่เบอร์2คือสายสีน้ำตาลนะครับ สีมันไม่น้ำตาลสายสีเบอร์3ก็คือสายสีแดงครับ เราจะตั้งย่านวัดไว้ที่ย่านคูณ10นะครับ ในการวัดนะครับ จากนั้นก็ทำการ zero โอห์มนะครับให้ได้0โอห์มพอดีก่อนนะครับ ให้ได้0โอห์มครับจากนั้นก็ทำการวัดเลยครับ กดสวิตช์เบอร์1ครับ แล้วก็วัดนะครับจะสายสีดำเป็นสวิตช์เบอร์1ครับ สายสีชมพูกับดำจะติดกันเลยครับ วัดสายสีน้ำตาลก็เป็นการวัดขดลวดสตาร์ทขดที่2นะครับได้ประมาณ100โอห์มครับ10คูณ10ได้100โอห์มครับ พอเราตั้งย่านคูณ10นะครับ ประมาณ100กว่าโอห์มนะครับ100โอห์ม ทีนี้ผมจะวัดตรงนี้ก็เท่ากับหมายความว่าขดที่2กับขดที่3รวมกันครับได้ประมาณ200โอห์มครับ ชมพูกับดำตอนนี้ติดกันแล้วนะครับมันเกิดเป็นว่าสตาร์ทขดที่2กับขดที่3ได้200โอห์มครับ ทีนี้ผมจะกดสวิตช์เบอร์2นะครับ สังเกตดูนะครับมันจะมี สังเกตว่ามันจะมี สายสีน้ำตาล แหลมๆขึ้นมานะครับเวลาวัดนี่ครับชมพูกับน้ำตาลตอนนี้ติดกันแล้วนะครับ0โอห์มนะครับ มันติดกันแล้วนะครับถือว่าเป็นสายเส้นเดียวกันแล้วนะครับวัดตรงนี้ก็ทำมากับวัดเป็นการวัดสตาร์ทขดที่2ครับได้ประมาณ100โอห์มครับ จากนั้นก็วัดสายสีแดงครับได้ประมาณ100โอห์มครับ เป็นการวัดขดสตาร์ทขดที่3นะครับ น้ำตาลแดงคือสตาร์ทขดที่3นะครับ ทีนี้กดสวิตช์เบอร์3ครับ สวิตช์เบอร์3ชมพูกับแดงจะต้องติดกันนะครับ จะต้องเป็น0โอห์มนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์มันจะเป็น0โอห์มนะครับแสดงว่าสวิตช์ดีแล้วครับผ่านแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมาวัดตรงสายสีดำนะครับถ้าเป็นการวัดสตาร์ทกดที่2กับกดสตาร์ทกดที่3นะครับ สายสีดำน้ำตาลคือสตาร์ทกดที่2ได้ประมาณ200โอห์มครับ คือวัดทั้ง2ทั้ง3นะครับ น้ำตาลแดงคือสตาร์ทกดที่3ครับ วัดกดเดียวนะครับอันนี้ได้100โอห์มครับ การวัดมิเตอร์เข็มใช้ประมาณเอานะครับ มันจะได้ไม่ค่าไม่เที่ยงตรงเหมือนกับมิเตอร์เข็มมิเตอร์ดิจิตอลนะครับอันนี้ก็คือชมพูน้ำเงินนะครับเข้ามาจากไฟ AC ไฟบ้านนะครับ ชมพูก็คือไฟ AC ที่เป็นสวิตช์นะครับส่วนน้ำเงินก็คือสายไฟร่วมนะครับหรือสายไฟตรงนะครับหรือสายไฟ AC นะครับ ซึ่งจ้ำออกมาเป็นสายสีขาวซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าสายไฟร่วมนะครับผมจะเรียกว่าสายร่วมนะครับ หมายความว่าร่วมกับสวิตช์ทุกตัวนะครับ สวิตช์เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับต้องใช้สายเส้นนี้เป็นสายร่วมตลอดนะครับ ชมพูนะครับจ้ำออกมาเป็นสายสีขาวนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่ตรงหัวมอนี้นะครับ ขึ้นมาที่หัวตรงนี้เป็นสายสีจะผ่าน thermofuse นะครับหลังจากผ่าน thermofuse นะครับมันก็จะออกมาเป็นสายสี เทาครับอันนี้ก็คือ C นะครับ capacitor นะครับค่า 1.5 ไมโครนะครับผิดพลาด 5% นะครับ400 โวลต์ AC นะครับถ้าไฟสุดจะไฟจุดนี้จะได้ประมาณ 440 โวลต์นะครับแต่เนื่องจากมีการโหลดมันก็จะไม่ถึง 440 นะครับจะลดลงมานะครับ ก็คือประมาณ 440 นะครับ ส่วนสายสีส้มนั่นก็คือสายสตาร์ทนะครับส่วนสายสีเทานั่นก็คือ สายตรงนะครับที่มาจากสายที่น้ำเงินจ้ำเป็นสายสีขาวมานะครับแล้วก็ผ่าน thermofuse ขึ้นมานะครับ มันจะผ่าน thermofuse ขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้น้ำเงินจ้ำเป็นสายสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปในนั้นนะครับแล้วก็ผ่าน thermofuse นะครับ แล้วก็จ้ำออกมาเป็นสายสีเทาครับ thermofuse ก็จะมัดอยู่กับขดลวดนะครับ เมื่อเกิดความร้อนถึงจุดหนึ่งก็จะตัดนะครับขาดเลยครับเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟไหม้นะครับสังเกตดูผมวัดจากสายสีน้ำเงินขึ้นมาเลยนะครับถึงสายสีเทาเนี่ยประมาณก็ได้0โอห์มครับ thermofuse จะมีค่าความต้านทานต่ำมากครับประมาณ 0.0 โอห์มครับ อันนี้คือสายสีส้มคือสายไฟสตาร์ทครับ เมื่อมันผ่าน thermofuse มานะครับสายร่วม มันก็จะยังไงครับ มันก็จะจ้ำออกมาเป็นสายสีเทาและอีกทางนึงก็จะแยกไปที่มอเตอร์หลักนะครับขดลวดมอเตอร์หลักนะครับ อันนี้คือส้มนะครับคือสตาร์ท เทาก็คือ สายไฟตรงนะสายไฟร่วมนะครับ อันนี้ถ้าดูฟังไม่เข้าใจครับก็อาจจะพูดผิดพลาดไปบ้างนะครับเพราะมันต้องเร็วนะครับ อันนี้ผมจำมาจากสายสีส้มสายสตาร์ทนะครับผมจะทำการวัดขดลวดตัวที่1ครับ จาก C นะครับ 1.5 ไมโครนะครับมาวัดกับสายสีดำนะครับสายสีส้มนะครับมาสายสีดำนี่เป็นขดลวดขดที่1ครับสตาร์ทขดที่1ได้300โอห์มครับ อันนี้ประมาณนะสตาร์ทขดที่2อยู่ดำน้ำตาลนะครับ ได้100โอห์มครับ ได้ประมาณ100โอห์มนะครับ อันนี้เป็นการวัดสตาร์ทขดที่3นะครับ คือน้ำตาลแดงนะครับได้ประมาณ100โอห์มเช่นกันนะครับ ทีนี้ก็จะวัด เป็นการวัดคล่อม C เลยนะครับส้มน้ำส้มเทานะครับ แต่ผมต่อสายคีบมานะครับสายสีดำเนี่ยผมต่อกับสายสีเทาที่ตรง C นะครับ C start นะครับ ผมจะเรียกว่า C start ก็แล้วกันนะครับ วัดกับสายสี นี้นะครับได้เท่าไหร่ครับ อ๋อนี่เป็นการวัดขดลวดมอเตอร์นะครับ เป็นการวัดขดลวดมอเตอร์นะครับ ได้400โอห์มครับเป็นการวัดขดลวดมอเตอร์หลักนะครับ สายสีเทาก็คือสายไฟตรงนะครับ แล้วสายสีแดงนี่ก็เป็นสายสวิตช์เบอร์3นะครับเมื่อวัดก็เปรียบเสมือนการวัดมอเตอร์ตรงๆเลยนะครับ ได้400ประมาณ400โอห์มนะครับอันนี้ผมคีบกับสายสีส้มนะครับ สายสีส้มก็คือสายไฟสตาร์ทนะครับ สายไฟสตาร์ทวัดตรงนี้นะครับเป็นการวัดไฟสตาร์ทขดที่1ครับ ได้เท่าไหร่ครับ300โอห์มครับ สตาร์ทขดที่1ได้ประมาณ300โอห์มนะครับ นี่สตาร์ท ขดที่1กับขดที่2รวมกันครับ ได้400โอห์มครับ สตาร์ทขดที่1ขดที่2ขดที่3รวมกันครับได้500โอห์มครับ ได้ประมาณ500โอห์มนะครับ จากนั้นผมก็จะวัดคล่อม C นะครับ เป็นการวัดคล่อม C แล้วนะครับอันนี้คล่อม C จริงๆแล้วนะครับการก็วัดคล่อม C ก็หมายถึงการวัดสายไฟ ทุกๆขดนะครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันขาดหรือไม่นะครับ ได้ประมาณ 1K โอห์มครับ100คูณด้วย10นะครับย่านคูณ10ก็หมายถึงคูณ10ครับ100คูณ10ได้ 1,000 นะครับ 1K โอห์มครับ แสดงว่าทุกขดไม่ขาดครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ช็อตด้วยนะครับไม่ช็อตรอบนะครับถ้าช็อตมันจะต่ำกว่า 1K ลงไปเลยนะครับ อาการวัดด้วยมิเตอร์ เข็มนะครับจะ ไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ เอาประมาณเอานะครับ สำหรับบทนี้นะครับโอเคนี้ก่อนครับสวัสดีครับ